Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike นะครับผมกลับมาสถานที่ดั้งเดิมอีกแล้วสำนัก Tee shop ตี๋มอเศรษฐกิจ
อืม
ครับตอนนี้เจ้าสำนักอยู่ที่นี่แล้วครับ
ถูกต้อง ครับสวัสดีครับ
โอ
ผมตีหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ
้ เต็มอีกแล้วคันนี้
<laughs> รออยู่รอให้มาอยู่
โอ้โหเมื่อก่อนเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วมั้ง
ถ่ายฟอร์ซ่า
ฟอร์ซ่า 350 คันนั้นก็แบบ
อ่า ก็สุดแล้ว
ระดับ หัวจ่ายคันนี้นี่เมียรู้ราคาใช่ไหมเอาตรง
รู้หมดครับ
รู้หมดนะ
เพราะเมียผมเป็นคนจัดการเรื่องอะไรทั้งหมดเลย
โอ้ดีอยู่ด้วยกันได้
อ่า
<laughs> ครับ
แล้วก็ ปั๊มล่าง จะเป็นผมเลือกเป็นโลโก้แดงก็คือเป็นปักข้างโลโก้แดง
โลโก้แดง ครับ
คันนี้
คันนี้
บอกก่อนว่า
ครับ
ตอนแรกเข้าใจไม่ออกหรอกถ้าไม่ได้รถวันนั้นนะ คือจะเอาต้องเอาวันนั้นเลย
ตอนแรก อ๋อขายแล้วก็
ขายเพราะว่าเมียให้ขับคันเดียวครับ
มานี่ อ๋อคือต้องสลับไปทีละคันทีละคัน
ไม่คือเก็บไว้ไม่ได้
เก็บไว้ไม่ได้
อย่างตีมีช่วงหนึ่งตีไปเล่นเวฟ
<laughs> ก็คือต้องขาย
ก็ต้องขายเพราะว่า
แล้วก็มาซื้อเวฟอะไรอย่างนี้
มาซื้อมาขายฟอร์ซ่าเนี่ย
ครับ
ถ้าเราอยากได้เวฟเนี่ยเขาให้ขาย
อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนมันสิ้นเปลืองครับเหมือนเอาจอดเนี่ยอย่างเงี้ย
คือไม่ให้เอามาจอดหลายๆคัน
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย 6 เดือนเนี่ยครับ
เรียงกัน ครับ
ไม่ถึง500มั้ง มันก็จอดอะครับ
จอด
อย่างฟอร์ซ่าที่ผมขายไปปีครึ่งไม่พันเดียว
ครับ โอ้
ที่พี่มาถ่ายอะ
ปีครึ่งพันเดียว
พันเดียว
พันเดียวนี่เข็นก็500แล้ว
ก็แล้วเขาก็ถามว่าแล้วเราจะมาจอดไว้ทำไมเยอะๆ
ครับ
คือเอามาขายแล้วก็เราเอามาแต่งคันใหม่เพื่อที่จะโปรโมทดีกว่าไหมหรือจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบเราอธิบายไม่ได้เหรอว่าเอามาแต่งโชว์เพื่อเป็นแนวทาง guideline ลูกค้า
บอก ครับ บอกครับเพราะว่าอย่างตีเปิดโกดังใหม่เนี่ยครับ
ครับ
ตีต้องใช้ทุน
อ๋อ
ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควร
เออ ครับเพราะว่าอาณาจักรนี่ใหญ่พอสมควร
ใช่ใช่ครับก็คือสร้างใหม่หมดอันนี้
เดี๋ยว ฝากหน่อยตีทำอะไรบ้างตอนนี้
ก็คือทางเราเนี่ยคือผลิตชุดสีเองเหมือนที่ผมเคยแจ้งที่ไป
ครับ อืม
นะครับแล้วก็จัดสภาพอะไหล่แต่ง
ครับ
ทั้งหมดตอนนี้ก็คือปี
อืม
23 นะครับชุดสีไม่ว่าจะอะไรเรามี spare ไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อมาสับได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Forza X-Max
ทำได้หมดครับ
ทำได้หมด
พวกเป็น Big Scooter 300 ขึ้นไปเราทำได้หมดเลย
อืมครับแล้วก็ต้องบอกว่าสภาพนี้ของแต่งทั้งคันของคันนี้
หนัก หนักกว่า Forza อีก
<laughs> ก็คือจะบอกว่าที่นี่แหละสำนักนี้แหละ
ครับทำเองครับ
ใครต้องการชิ้นไหนอะไรยังไงสงสัย
ก็ แยบเข้ามาถามได้เลย
ครับ
ติดต่อได้
เพจขึ้นแล้วครับ ตีหมู่บ้านเศรษฐกิจผมขึ้นมาให้แล้ว
ได้ครับ Facebook ตีหมู่บ้านเศรษฐกิจได้เลยครับ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวถามหน่อยตี <laughs> อันนี้เนี่ยอย่าง สภาพเนี้ย งบเท่าไหร่ครับมันถึงจะได้อย่างเงี้ย
โอ้โห ก็ถ้ารวมตัวรถนะ
<laughs> เอาของแต่งกันก็ได้
ถ้ารวมของแต่งเอาแค่ของแต่งอย่างเดียวนะ
แค่ของแต่งอย่างเดียว
ผมตีไปประมาณ 400,000
ของอย่างเดียวนะ400,000เลยตัวรถไปแล้ว
เดี๋ยวชี้ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โหแล้วกันสะบัดสกอตอย่างนี้มันใส่แล้วมันโอเคเหรอตีถามหน่อย
ผมยังไม่รู้เลยว่าโอเคไม่โอเคผมยังไม่เคยขับเลยเนี่ย
ได้เหรอ ก็คือหล่ออะ
มัน
เนาะ
วันนั้นอะคือเรายังไม่ใส่หรอกกันสะบัดตัวเนี้ยเราก็ให้
เออ
น้องหา
ครับ
ได้มาก็แพงอยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าต้องติดตั้งแล้วก็ไปประกวดที่ชลบุรีที่ผมได้รางวัลมา
อ๋อ รีบติดเพื่อที่จะเอาไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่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 
ที่ชลบุรี
ใช่ที่ได้รางวัลมา
แล้ว ได้รางวัลอันนี้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยปะ
ไม่ คันนี้ยังไม่เคย
รางวัลอะไรครับ
มันยังไม่เหมือนที่เราไปฟอร์ซ่าที่ไป
เออ
มีกรรมการตัดสินมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ที่นี่ก็ จะเป็นงานยามาฮ่าใหญ่ที่เราจัดกันมายังไม่เคยไปบุรีรัมย์
อ๋อ อ๋อยังไม่เคยไปบุรีรัมย์
<laughs> ยังคันนี้ยังเดี๋ยวจะไปแน่นอน
บุรีรัมย์เพราะว่าอย่างพวกฟอร์ซ่า
ไปมาหมดแล้ว
คันนั้นอะ ไปบุรีรัมย์
บุรีรัมย์1,000 เมตร NGO ผมไปมาหมดแล้วแต่ตอนนี้มันเพิ่งเปิดนะครับโกดังมันไม่มีเวลาจริงๆแต่ได้เจอแน่นอนครับคันนี้ไปแน่นอน
เออ อ๋อ อ๋อ บุรีรัมย์เจอกัน
นะครับเจอกันแน่นอนขอเต็มกว่านี้อีกนิดนึง
อ๋อนี่ต้องใส่อะไรอีกไหมเนี่ย
มีเยอะครับ
ฮะนี่มันยังไม่เต็มอีกเหรอ
ยังครับเดี๋ยวต้องจัดอีกนะครับเก็บตังค์แป๊บไม่ไหว
โอ้ โหต้องเก็บตังค์อีกเหรอ
เก็บตังค์หน่อย
<laughs> ไอ้ตี ผมถามหน่อยสีอันนี้เขาเรียกชมพูมุก
ผมเรียกเป็นชาซากุระมุกทอง
ซากุระมุกทอง
คันนี้ผมเลือกอยู่ประมาณ2 เดือนสีนี้ มันไม่เหมือนใครแน่นอน
ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่สีนี้เนี่ยที่เห็นลง Facebook อะ
ผม
เปลี่ยนไปเรื่อย
ตอนแรกเป็นสีนี้แต่เกลือก็มาเล่นซะยับเลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็ผมก็ไปเปลี่ยนเป็น volume เฉดทองทั้งหมดเลยเป็นทองโอโรราที่ผมคิดเองตรงนั้น
อ๋อ เออ
แล้วก็กลับมาสีเดิมเพราะว่าต้องไปงานที่ ปากน้ำไอประตูน้ำ
อ๋อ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 
งานยามาฮ่าก็เลย
อืม
หา arm frame เดิมกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า
อ๋ออันนี้ก็สวยแล้วนะ
ได้ครับ
ครับโอเคพาชมหน่อย
ได้
ว่าอะไรประมาณเท่าไหร่ยังไง
ครับ
อะไรบ้างเรียกว่าอะไรเนอะ
ถามมาได้เลย จำราคาอะไรได้ทุกชิ้น
หรอ
เราจ่ายเอง
อ๋อใช่ถ้าจ่ายเองใส่เองนะจำได้ทุกชิ้น
<laughs> จะถามมาได้เลย
เบิกใหม่หมดทั้งคันนะคันนี้เนาะ
เบิก มีแต่ปั๊มเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เบิก
อ๋อ อ๋อ ตรงไหนก่อนดีเรา
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากปั๊มก็ได้
ปั๊มซ้าย
ซ้ายขวาก็จะเป็น ตัวฟอร์ซ่าผมจะใส่เป็นอิตาลีนะครับตัวนี้จะเป็นโลโก้แดงพร้อมสลักน็อตไทเททุกจุดนะครับ
ครับ อืม
หัวก็จะเป็นหัวเอิญดำแดง
โอ้
ตอนนี้ก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าหัวเอิญดำแดงมันแพงขนาดไหนลองมาเช็คกันเอา นะครับ
<laughs> เดี๋ยวรวมหน่อยดิอยากรู้อ่ะ สองข้างอ่ะ
ปั๊มเนี่ย สองคู่เนี้ย
อืม
รวมน็อตไทเทเนี่ย
ครับ
ผมตีไปประมาณ 40,000
โอ้โห
ไม่รวมสาย
ยังไม่รวมสายนะ
ไม่รวมเพราะว่าตอนนั้นมันหาสีเหมือนไม่ได้พี่ลองดูดิสีเหมือนไหม
อ๋อ
ซ้ายขวาสีเหมือนกันจริงๆนะครับ
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะอีกทีตี
โลโก้แดงครับ
โลโก้แดงเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
บ้านๆเขาเรียกกันเนี้ยโลโก้แดง
เออ
รู้กันอยู่
เบมโบโลโก้แดงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
บ้านๆครับ
แล้วก็ จะเป็นฝาไทเทเนียมช่างอิสระยา
ฝา อ๋อที่เดิม
จะบอกก่อนว่า รถผมเนี่ยครับ ที่เป็นเห็นสีเขียวๆเงี้ยทั้งคันเนี่ยเป็นของช่างอิดหมดเลย
อ๋อคือพวกล้อน็อตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตั้งแต่ฟอร์ซ่าแล้ว3 ปีแล้วที่พี่มาถ่าย 2-3 ปีแล้วก็ยังเป็นของช่างอิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม
จะมาเป็นพวกปลอกเด ปลายแฮนด์เป็นไทเทเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ปลอกแฮนด์เดโทน่าแล้วก็อันนี้ของก็ของพี่อิด
ของพี่อิดใช่เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าน็อตทั้งคันเท่าไหร่
ที่เดิม เออแต่บอกก่อนคร่าวๆว่าของพี่อิดทั้งคัน
บอกก่อนคร่าวๆใช่ครับตัวนี้ก็ตีไปประมาณ
ไทเทเนียม
40,000
<laughs>
ไม่รวมสายประมาณ 4,000 ได้
ครับ
ตีไปสายประมาณ 4,000 ถ้ารวมชุดบนนี่ก็น่าจะประมาณ
เออ
48,000 รวมฝาด้วย
โอ้โห
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ใช่ครับ
<laughs> น้ำตาจะไหลแล้วแค่ชุดบนนะ
แล้วก็ บอกก่อนว่า body ตัวเก่าที่เป็น X-Max ตัวเก่าที่พี่ขับอยู่กับตัวใหม่เนี่ย
ครับ
มันแปลงกันไม่ได้ชิวต่างกัน
อืม อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
นะครับ ไฟเลี้ยวมีมาเป็นข้างบนจากข้างล่าง
เออใช่ใช่
ไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็นตัว X ขึ้นมาเลยตัวนี้
อืมใช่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 
นะครับ ที่คนเขามองว่ามันไม่สวยตอนแรกนั่นแหละ
เออแต่ตอนนี้เริ่มชินตากันแล้วมั้งเริ่มสวยขึ้นแล้วแหละ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ครับ
ครับ
คาร์บอนทั้งคันของผมก็จะเป็นลายสีนะครับ
อืม ครับ
จาก KC Carbon นะครับผม
อืม
ส่วนล้อ
ล้อ
ที่มาดูกำลัง
โอ้โห เขาเรียกล้ออะไรครับอันเนี้ย
เหมือนเดิมมอส
มอส
แต่หายาก
ครับ
ตอนนู้นมันยังหาได้อยู่แต่ตอนนี้คือหาไม่ได้แล้วไดสีมาเป็นสีเขียว
เอาสีอะไรมาทำเป็นสีเขียวอ่ะ
ไดครับไดจากโรงงานสีเดิมมันไม่ใช่สีนี้แน่นอนใช่ครับก็เสียเงินเพิ่มไปอีก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสั่งเขา เออ มอสนี่มันคู่หนึ่งเท่าไหร่นะ
ผมไม่มีมือหนึ่งละผมหามือสองมา
ครับ
ตัวนี้มือสองผมซื้อมาอยู่ 30,000
อ๋อมือหนึ่งทำไมหายากแล้วเหรอ
ตอนนี้น่าจะไม่ผลิตแล้วละผมดูจากทรงนะเพราะว่าหาไม่ได้เลย
เนาะ เออ
มันมีแต่สีที่มันไม่ตรงใจเราครับ
อ๋อครับ
มือสองก็ประมาณ 30,000นะครับได้สีประมาณ 5,000 สี 5,000เป็นเสร็จก็
อืม
35,000
35,000ครับ
ยางแบตแลกอีกประมาณ 4,900จานหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเจแปน
อืม ครับ
อ่ะไม่ใช่ดิตัวนี้จะเป็นของไทยแลนด์เพราะว่า
อ๋อไทยแลนด์เหรอ
Japan จะกระดิกได้อ่ะตัวนี้เป็นของไทยแลนด์
อ๋ออ๋อ ครับ
พอรีบหามากเลย <laughs> ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 4,500ของ
อืม ครับ
Japan ก็อยู่ประมาณ 9,000 ถึง 8,900
อืม คือบอกว่าพวกเนี้ยของพวกเนี้ยนี่สั่งที่ร้านตีได้เนาะ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
เนาะถ้าใครดูแล้วแบบอยากได้ทรงแบบอะไรพวกเนี้ย
ถ้า ส่งแบบมาได้ครับมันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องแต่งเหมือนรถผมก็ได้
ครับ
คือมันอยู่ที่งบ ของลูกค้าเองมากกว่าครับ
เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าง X-Max เนี่ยครับจัดทรงนิดๆหน่อยๆก็หล่อแล้ว
อืมอันนี้เราให้มาดูเป็นแนวทาง guideline ว่าเฮ้ย
มันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็หาของเนี่ยหาได้ที่นี่นะประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอย่าไปแต่งกับผมเลยพี่
เออ
เมียตีแน่นอนนะกลับบ้านไปที่เข้าไม่ได้เลยนะ ผมนี่กว่าจะคุยกับเมียได้นี่เป็นเดือนนะ
โอ้
<laughs> อ่ะ
อ่ะต่อ
ปั๊มล่าง
ปั๊มล่าง
ก็จะเป็นสีพอร์ตซิ่งนะครับสีเหมือน
อ๋อ
ตัวนี้
ต้องให้สีตรงกับ
ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่สวย
ข้างหลังด้วย เนาะ
ใช่ครับแล้วก็ข้อต่อก็จะเป็น
เออ
N Project แท้
อันนี้ไม่เคยเห็นอะเต๋
เป็นข้อต่อเหมือนกับ Forza แหละครับเป็นข้อต่อ N Project แล้วก็
อืม
วาล์วปลด
ครับ
ของนักคมนะครับ
อืมนาคมน็อตซิ่ง
แล้วก็ สายเอิญหัวเอิญดำแดงเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ คันนี้จะมีวาล์วปลดทั้งหมด3ตัว
ครับ
ก็จะมีดำแดงหมดเลย
อืม
นะครับชุดหน้าหลังนะครับ ปั๊มอย่างเดียวนะครับตัวปั๊มผมได้มือ2มาอยู่ที่ 26,000
โอ้โห
ตัวปั๊มอย่างเดียวนะ
ปั๊มอย่างเดียว
ใช่ครับชุดสายน่าจะเป็นหมื่น
อืม
กับข้อต่อนะครับประมาณ
36,000แล้ว
17,000 18,000ต้องมีไม่รวมน็อตนะครับ น็อตที่พี่เห็นนี่ไม่รวมนะครับ
ครับ ใช่
ตัดไปได้เลยไม่เกี่ยวกัน
อืม
น็อตที่ผมไล่ทุกจุดจริงๆใต้
ยันข้างใน
ใช่ครับค
ต้องบอกว่าสำนักนี้สุดอยู่แล้วแหละ
ือถ้าแต่งอ่ะอย่างผมแต่งอะครับผมแต่งสุดอยู่แล้วผมเน้นไปแบบ
เออ เอาทุกจุดอ่ะ
ทุกจุดครับใช่มันก็จะม
อืมี
ปั๊มด้วงเข้ามาตัวนี้นะครับแต่ก่อนผมใส่เป็นอิตาลีเอ้ยเป็นโลโก้แดง
เออเออปักข้าง
ปากข้างโลโก้แดงแต่ตอนนี้ก็ขยับมาเป็นด้วง
โอ้
อย่างที่ผมบอกไปว่าวาล์วปลดอ่ะมันมีทั้งหมด3ตัว
ครับ
ปั๊มหลังเนี่ย ผมจะมีวาล์วปลดทั้งหมด2ตัวผมเพิ่มข้างล่างขึ้นมานะครับเป็นหัว
อืม
ดำแดงเหมือนกัน
อืม
นะครับสายเอิญ
ครับ
ครับแล้วก็ หัวก็จะเป็นหัวเอิญวาล์วปลดนะคม
อืม ครับ
ตัวนี้ดำแดงหัวเอิญสายเอิญ swing arm ผมกำลังจะเปลี่ยนวันนี้พี่มาก่อน
อ๋อ
กำลังจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น CNC ของ M ธนูทอง
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็อยู่ 3,500
แต่นี้ก็สวยแล้วนะจะเปลี่ยนยังไงอีกอะ
เปลี่ยนเป็นของ GP Racing
อ๋อครับ
ส่วนตัวนี้ก็ตัวหนักเลยที่แพง
โอ้โห โชค
ใช่ครับ โช้ค
โชว่า
จะเป็นโชว่าแกนดำนะครับตัวนี้สภาพสวยเลย
อืม
ตัวนี้มือสองอยู่ 58,000
นี่มือสองนะ
ครับประมาณ 58,000
แล้วอันนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งเท่าไหร่อ่ะตี มีไหม
60,000กลางๆแต่เป็นสปริงถี่นะ
อ๋อครับ
ตัวนี้จะเป็นสปริงห่าง
เออสปริงห่างมันจะดูสวยกว่าเนาะ
ใช่ครับก็ดูดิลูกยางยังไม่ไอ้นี่เลยยังไม่บวมยังไม่มีสีอะไรเลย
ครับ
ใหม่กิ๊บ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
จานหลังก็จะเป็น
เออ
ของคามุอิ
ครับ
ตัวนี้ก็จะใส่ฟอร์ใส่ X-Max ได้ตรงรุ่นเลยนะครับ
อืม
ล้อก็จะเป็นล้อมอสหน้าหลังอย่างที่ผมแจ้งไป
ลอมอส 10 ก้านนะเอ้ยกี่ก้านนะ
10ก้าน
10ก้าน
ผมเล่น10ก้านเพราะว่าผมดูหน้ามันเต็มแล้วแต่คนชอบมากกว่า
เนาะ มันดูแน่นดี
ใช่ใช่เวลาถ่ายรูปอะนะ
อืม ใช่
ส่วนท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อ
ท่อ
GP นะครับผมเลือกเป็นสีเขียวไทเทเนียม
อืมครับ
มีหมดนะครับเขียวทอง ชมพูดำนะครับมีหมด
อืม
ให้เลือกได้เยอะนะครับ
อืม
ของ GP Racing
ครับ
ทรงก็จะประมาณผมเลย
อืมยาวๆทรง ยาวๆปากแบบ
ทรงยาว ใช่ครับปากก็จะเป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียมคล้ายๆปลายดาบยังไงเขาเรียกประมาณเนี้ยมันเออ
แบรนด์ GP Racing
ครับ
นะครับตัวนี้ก็อยู่ 26,000 ประมาณ 26,000
26,000โอ้โห
ใช่ แล้วก็ท่อน้ำก็เหมือนเดิมเป็นไทเทเนียม
ครับ
ของงานช่างอิสระยาสกรีน JV Tech Shop นะครับตัวนี้
อืม อ๋อ
ร้านพี่เจร้านผมร้านพี่อิด เข้าไปได้เลย
อืม
นะครับมีเหมือนกันหมดนะครับ
ไว้ใจได้หมด
ได้หมดครับแล้วก็กันดีด
ที่นี่
ก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับตั้งแต่ฟอร์ซ่าแล้ว
JR Carbon
ใช่ครับก็จะเป็น งานเพียวคาร์บอนนะครับ
ครับ
ของงาน JR ตัวนี้
ทรงยาวๆหน่อย
ใช่ก็คือกันน้ำ
อืมอืมอืมครับ
ส่วน เบาะรูปทรงตัวนี้
เอ้ย
ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ PM Racing ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนคอมฟอร์ต
เออใช่ใช่เบาะคอมฟอร์ตเหมือนตัว SP อ่ะเนาะ
แต่นิ่มมากเลยนะ แฟนผมชอบ
เออ
นิ่มมากๆนะครับข้างหลัง
ใช่
เหมือนนั่งโซฟาเลยอะ
นั่งก็คนซ้อนก็ดูนั่งนั่งแบบไม่ไหลอ่ะไม่ไหล
ใช่แต่ก็ไม่เคยนั่งสักที
<laughs>
<laughs> ไม่ขับเลย
นั่งสั้นๆใกล้ๆในซอย
ใช่ ใช่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแข้ง งานแอร์บัด
อืม
ซึ่งจากร้านผม ก็จะเป็นนี่แหละครับโกดังชุดสีเพชรเกษม81นะครับเป็นหน้าของคนพ่นสีนะครับอันนี้ก็ออกแบบมาเอง
อืม
ถามว่าตัวนี้มีขายไหมไม่ได้ทำขายนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับทำให้ตัวเอง <laughs> ไม่ได้ขาย
อืม
นะครับอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นปิดใบพัด ปิดแข้งนะครับ
ครับ
กันน้ำร้อยนะครับของช่างอิสระยาตัวนี้จะเป็น CNC
อืม
ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,500 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นดำแดงเหมือนกันนะครับ
อืม
หัวสายก็ตกอยู่ประมาณ 5-6 พันได้
อืม
ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ
ครับ
แค่ตรงนี้ รวมสายรวมหัวเนี่ยครับ
อืม
เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดู
สวยงาม
นะครับ คาร์บอน ก็เกือบทุกจุดแต่ว่าผมตัดไปบางจุดบ้าง
คาร์บอน ครับ อืม
ไม่ให้มันกลืนกันเกินไป
ครับ ก็มีดำด้านดำเงาตัดกับคาร์บอนบ้าง
ตัดกันไปใช่ครับ
ครับ
แต่ในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนครับทุกวัน
อืม
ส่วนการสะบัดตัวนี้
เออ
ก็ได้มาอยู่ 18,000
ครับ
พวกน็อตอะไรพวกนี้อีกของไทเทเนียมก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ไปเสร็จก็ 20,000 ค่าติดตั้งก็อีกประมาณ 4-5,000
อืม
25,000
ครับมันต้องใส่ขาใส่อะไรข้างในด้วยไหม
25,000 มีทอน ใส่ครับครบหมดขาครบอะไรครบหมดครับ
เนาะ อืม
น็อตไทเทเนียมนะครับที่ผมบอกไปตอนแรก
อืม
ผมตีไปนะครับ ถ้าทุกจุดแบบผมเลย เกือบ 30,000 มีแน่
โอ้ ครับ
จะถูกกว่าฟอร์ซ่าหน่อยนึงเพราะฟอร์ซ่าผมไล่ยันในเครื่องเลย แล้ว
<laughs> อันนี้ไล่ที่แบบที่เห็นเห็น
ใช่ใช่ก็เนี่ยคือทุกจุดเลยเหมือนที่พี่เห็นนะครับ
โอ้ ครับ
คาร์บอนที่พี่เห็นทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 30,000 นิดๆลาย4เหมือนผมเลย
30,000 บาท ลายสี่ของสำนัก
ใช่
JR คาร์บอนทั้งคัน
ละ คาร์บอนจะเป็นงานของผมเองเป็น KC คาร์บอน
อ๋อครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ของน้องชายผม
ครับ
นะครับแล้วก็กันดีดก็ผมมั่นใจของงาน JR อยู่แล้วตรงนี้
อ๋อโอเคเข้าใจละคือคาร์บอนเป็นงานของร้านตีเอง
ใช่ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นดูดสดนะ
อ๋อใช่ใช่
เป็นข้าง open
อืม
ไทเทเนียมดูดสด ดูดสด ทำข้าง open นะครับลิ้นตั้งนะครับ
ครับ
ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเพิ่มกำลังอัด
อืม
ตัวนี้ก็วิ่งดีนะตัวใหม่
ใช่ไหม
อยู่ประมาณ ตีไปประมาณ 13,000ข้าง
อืม
open
ครับ
ประมาณนี้ลองเพื่อนๆลองไปคำนวณดูชุดสีทำอยู่ร้านผม
ครับ
รวมติดตั้งนะครับ มีปิดแบตข้างหน้าด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท
อืม
ไม่
ครับ
ราคาไม่เกินนี้
สับนะราคาสับนะ
สับราคาสับไม่แตกหักครับผมมีอะไรอีกจุกจิกอีกเยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อืม ครับ
ยังไม่ได้ขับ
อืม
เพราะยังไม่มีเวลาขับเลยนะครับ
อ๋อถ้า
ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูก่อนออกตัวนี้ได้นะครับ
ครับ
Yamaha X-Max 300 2023 นะครับโฉมใหม่
อืม 2023อืมถ้าใครอยากได้ของแต่งชิ้นไหนอะไรยังไงก็ทักเพจมาเลย
ก็จิ้มทักมาได้ตลอด
ครับ
ผมพร้อมที่จะตอบตลอดมีแอดมินตอบตลอดนะครับลองทักมาได้นะครับ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยว ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
อืม
พื้นๆอยู่เพราะว่านี่ยังไม่ทำคาร์บอนเลยไม่มีเวลา
ครับ แต่ว่าของมันราคามันหนักเนาะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยอย่างโช้คก็60,000แล้วอะ
ก็บวกไปอันนี้ก็ 40,000 กว่ารวมสายรวมฝา
เออ ครับ
อันนี้ก็ 25,000 ปั๊มบนปั๊มล่างอีกประมาณตีไปประมาณ
เออ
40,000 นะ
เออ
80,000 เข้าไปแล้ว
โอ้โห
80,000คาร์บอนอีก30,000กว่า35,000ตีเป็นกลมๆ
อืม
น็อตอีกประมาณ30,000
เออน็อต
โช้ค
ทั้งคัน30,000เนาะ
ประมาณ30,000ครับตีไปเลยกลมๆครับถ้าอยากได้แบบนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็พวกโช้คก็ตีไปเกือบ60,000แล้ว
โอ้
ล้ออีก
เออใช่แต่ละอย่างนี่มันราคาหนักๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับยังไม่รวม CNC ที่ผมซื้อมาอีกนะ
<laughs> ครับ
ก็คืออย่างพวกนี้เนี่ยที่ผมบอกราคาไปเนี่ยคือ เกือบ400,000ขึ้นมาเนี่ยที่ผมแต่งไปเนี่ยคือมันมีค่าแรงติดตั้งขึ้นมาด้วย
อืม อ๋อครับ
นะครับเพราะว่า อย่างเช่นการสะบัดเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมขาทำขานะครับ
อืม
ปั๊มบนเนี่ยเราก็ต้องไล่
ไล่ไล่
ล่างเราก็ต้องไล่
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ร้านก็รับประกันคุณภาพให้หลังการขายทุกๆอย่างเหมือนที่พี่รู้กันอยู่
ครับ ใช่
เพราะว่าผมก็เปิดมา3 ปีแล้ว
มีปัญหาอะไรก็
วิ่งมาได้ตลอดครับ
มาเลย
มาได้ตลอด
จบจบที่นี่
ถ้าผิด เราเปลี่ยนให้ใหม่
ครับ
ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทิ้งลูกค้าหรือจะอะไรครับ
อืม
ก็งานสีตอนนี้เราก็ผลิตเองแล้วทำทุกอย่างเองหมดนะครับ
ครับ
ก็ลองติดต่อมาได้มีราคาปลีกราคาส่ง
อืม
ให้หมดเลยนะครับกับ
ครับ
ลูกค้าที่เพิ่งเปิดร้านใหม่หรือขายรถมือสองนะครับติดต่อเข้ามาในเพจผมได้
เออ ครับ อืม
นะครับพร้อมจัดการให้หมดนะครับ
อืมสำหรับใครที่อยากจะเอาไปขายต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะมีร้าน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่ถ้า X-Max เนี่ย X-Max เนี่ยเฟรมผมจะมีสับเยอะ
ครับ
Forza เราก็มีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยส่งมาได้
อืม
เราทำสีเสร็จเราส่งกลับไป
เออสั่งสั่งสั่งได้เลยสั่งได้เลย
ได้ครับ ได้เลยครับครับยังไงวันนี้ก็ขอตัว
ครับ ประมาณนี้แหละ
ลาไปก่อน
โอเคครับ
ได้ครับเดี๋ยวถ้ามีคันไหนคันนี้ก็จะเก็บเลยบอกกับแฟนแล้วไม่ขายแล้ว
อ๋อเหรอ
คือแต่งเองเก็บเงินเองไม่ขายแล้วคันนี้คือเก็บไว้เลยในอุเลย
เออ เออครับดีดีดี
เพราะว่าเสียดายฟอร์ซ่าอยู่เหมือนกัน
เนาะ
พี่น้องผมนี่วิ่งมาจากใต้ซื้อไปเลยนะ
เออฟอร์ซ่านี่หล่อมากเลยขายเฉย
เสียดายเสียดายครับแต่เราอยากได้คันนี้ไง
โอเค ครับ
ก็ต้องทำ
เนาะ
<laughs> ได้ครับยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ Facebook ตี๋มอเศรษฐกิจนะครับเบอร์โทร094นะครับ797
ครับ ครับ
0099นะครับแอดเบอร์นี้ในไลน์ได้เลย
อืม อ๋อครับตีโอเค
นะครับ โอเคยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับตีครับ
ครับ
ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย